สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ บนทางคู่ขนานถนนราชพฤกษ์ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน บางกรวยกรุงนนท์ครับ กำลังพาทุกท่านเดินทางไป แยกสวนผักถนนสวนผักแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร โดยใช้ถนน บางกรวยกรุงนนท์หรือทางหลวงหมายเลข สามพันสิบสี่ ครับ มุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆไปเข้าสู่ถนนอัจฉริยประสิทธิ์ ขึ้นสะพานสูงข้ามคลองมหาสวัสดิ์เข้าสู่ซอยสวนผัก สามสิบสอง แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดกรุงนนท์ครับเข้าสู่ถนนสวนผักมุ่งหน้าตรงไป แยกสวนผัก อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันถนนบางกรวยกรุงนนท์เป็นถนนสองช่องการจราจรครับมี เลนกลาง วิ่งสวนกันไปสวนมาครับ มีสองช่องการจราจรต้องขับด้วยความระมัดระวัง ถนนเส้นนี้ ตรงไปเรื่อยๆครับผ่านหมู่บ้าน ไปเชื่อมต่อกับถนนอัจฉริยประสิทธิ์แล้วก็ไป เชื่อมต่อกับถนนสวนผักซอยสามสิบสองครับ เราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆ หน้าโค้งซ้ายครับต้องระมัดระวัง เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปข้างหน้าโค้งขวา ทางโค้งค่อนข้างเยอะถนนเส้นนี้โค้งขวา แล้วก็โค้งซ้าย ตรงไปข้างหน้าโค้งขวาอีก ด้านขวามือเป็นศาลเจ้า เราขับตรงไป ข้างหน้าเป็นทางสามแยก เชื่อมต่อเข้ากับถนนอัจฉริยะประสิทธิ์ สามแยกตรงนี้เชื่อมต่อกับถนนอัจฉริยะประสิทธิ์ ตอนนี้เป็นถนนอัจฉริยะประสิทธิ์แล้วครับ ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตรงไปขึ้นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ ข้างหน้าเป็นสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ ต้องดูดีๆครับตรงนี้ต้องคอยดูเพราะเป็นสะพานที่ ชันมากๆ เราต้องรอตรงเชิงสะพานก่อนครับ ถ้าเกิดขึ้นไปไปเชงเง้ออันตรายครับ ให้รถผ่านไปก่อน ขึ้นไปแล้วครับ ถ้าขึ้นมาชะเง้อตรงนี้อันตราย ข้ามคลองมหาสวัสดิ์ สิ้นสุดเขต จังหวัดนนทบุรี เข้าสู่เขต กรุงเทพมหานคร เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครครับ ตรงนี้เป็น ถนนสวนผักซอยสามสิบสอง ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นตลาดกรุงนนท์ ตลาดกรุงนนท์อยู่ซ้ายมือ เราขับตรงไปข้างหน้าเป็นถนนสวนผัก เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาไปถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งไปถนนทุ่งมังกรเลี้ยวขวา เราเลี้ยวซ้ายครับ แล้วขับตรงไป ช่วงนี้รถเยอะเนื่องจากมีตลาด ด้านซ้ายตลาดด้านขวาก็ตลาดครับ เราขับตรงไปเรื่อยๆ ตามถนนสวนผักไปจนถึงสามแยกสวนผักเลยครับ ด้านซ้ายมือเป็นตลาดครับ มีของขายเยอะด้านซ้ายมือ เราขับตรงไป ข้างหน้าที่เห็นเป็นถนนราชพฤกษ์ครับไปถนนราชพฤกษ์เลี้ยวขวา เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงเรียนวรรัตน์ศึกษาครับซ้ายมือ ไปสำนักงานขนส่งพื้นที่สองครับเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้าด้านซ้ายมือครับ ข้างหน้าเป็นสามแยกสวนผัก ตัดกับถนนชัยพฤกษ์ครับเลี้ยวซ้ายไปวัดชัยพฤกษ์ เลี้ยวขวาไปถนนเลียบทางรถไฟ ข้างหน้าแยกสวนผัก ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกสวนผัก แขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ